ไปค่ะ ไปค่ะ เราจะไปเสม็ดกันนะคะ อ่า Hello Thailand แล้วก็ลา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  ไม่ได้อยู่นะ ว่าไม่ได้นะ สภาพปะ ไปค่ะ เราจะไปที่พักกันนะคะ มาริบูเสม็ด <laughs>
ตามมาเลยค่ะ
ไปค่ะ ได้ค่ะ
ที่มาริบูของเรานะคะ ก็สร้างมาหลายปีแล้วนะคะ
<laughs>
Like never before. Brace yourself for D J Toskan.
เห็นไหมอะพี่คุณอา
Get ready to travel through music like never before. If you're ready, here we go. D J Totsuka.
โอเคครับผมสำหรับโชว์ชุดแรกนะครับ จะเป็นโชว์สำหรับควงกระบองไฟนะครับผม ร้อนแรงนะครับ ร้อนแรงอย่างที่ผมนำเรียนไปไหมฮะ
สุดยอดเลยอะ ร้อนแรงจังเลยค่ะ
ลูกค้าที่อยู่ด้านหลังนะครับผมขยับมาได้เลย
อุ้ยไปไหนอะ เออ อยากได้อ่ะแต่เขาทำสวยจังเลยเนาะ
สำหรับชุดแรกนะครับเป็นทักษะของการโชว์ควงกระบองไฟครับผม ซึ่งที่ลูกค้าเห็นนะครับ ผ่านการฝึกฝนมามากกว่า สี่ถึงห้า ปีนะครับ พวกเราดูอาจจะง่ายๆนะครับ แต่ต้องบอกไว้เลยครับต้องมีทักษะของการควงกระบองนะฮะนอกจากนี้นะครับผมผิวหนังครับผมต้องกลายเป็นเหล็กกล้าครับ เพราะความร้อนนี่สูงมากๆครับ ขอเสียงปรบมือครับ ผ่านกันไปสำหรับโชว์ชุดแรกนี้ ร้อนระอุกันแน่นอนครับ พร้อมแล้วก็หนึ่งสองสามโอ้โห สุดยอดครับ ทั้งควงทั้งโยนนะครับ บอกเลยว่านี่คือทักษะขั้นสูงของการโชว์ควงกระบองไฟครับผม โอ้โหร้อนมาถึงตรงนี้เลยครับความร้อนประมาณ สี่ร้อยห้าสิบ องศาครับผม โอ้โหช็อตนี้ครับพุ่งขึ้นฟ้าครับ
ดี เจ ทศกัณฐ์
สำหรับที่อื่นนะครับอาจจะควงกันทีละคนสองคนครับพวกเรานี่ควงกันทีละสามครับผม มีไหมมีดับไฟด้วยมือไหมโอ้โหครับ เหมือนเรียนเวทมนต์มาครับผม บอกเลยครับว่ามีร้อนมือกันแน่นอน โอ้โหครับควงกระบองมือเดียวครับโยนขึ้นไปอีกประมาณแปดร้อยเมตรครับผมโอ้โหสูงมาก <laughs> สูงเกินไปครับบอกว่างั้น โอ้โหสุดยอดมากครับผม
The last that ever she saw him, carried away by a moonlight shadow, he passed on worried and warning.
โอ้โหไฟพุ่งขึ้นครับผมบอกเลยครับว่าผมหน้าผากนี่แทบไม่เหลือนะฮะ โอ้โหสำหรับหนุ่มคนนี้ไม่ธรรมดาเลยทีเดียวต้นไม้นี่ใบไม้น่าจะไปหมดหมดแล้ว ด้านหน้าถ่ายทันไหมครับผมสำหรับช็อตนี้ บอกเลยครับผมว่าช็อตนี้นะลง TikTok ลง Instagram Facebook ครับผม เพื่อนๆที่อยู่ทางบ้านนี่อิจฉากันเลยทีเดียวเอามีต่อตัวด้วยครับ
ดี เจ ทศกัณฐ์
โอ้โหครับผมมีขึ้นหลังนะฮะ สุดยอดครับผมสวยงามแข็งแรงครับ เฮ้หนุ่มสองคนนั้นจะทำอะไรกันเอ่ยจับตาดูช็อตนี้ให้ดีครับผม เขาจะทำอะไรกันนะสองคนนี้ถ้าพร้อมแล้วก็มาไปโอ้มีเด้าด้วยครับผมมีกระเด้าด้วยโอ้โห เป็นภาพที่บัตรสีบัตรเถลิงยิ่งนักนะครับผม <laughs> ดีนะฝนไม่ตกแถวนี้ โอ้โหครับสำหรับท่านี้ชื่อว่าท่าเฮลิคอปเตอร์ครับ สุดยอดมากๆครับ
ดี เจ ทศกัณฐ์
ก็ผ่านกันไปครับผมสำหรับช่วงกระบองไฟ มาดูกันว่าชุด
เรา ขอไปครับเมื่อกี้รุ่น junior ตอนนี้มาดูลูกพี่เขาครับผม นี่คือบั้นเอวรุ่น senior ครับโอ้โห เอวนี่ร่อนสุดๆครับ โอ้มีขึ้นคอครับผมมีสลับจักรแลนะฮะ มีขึ้นคอมีจัก กแร้ครับผม สังเกตว่าขนจักรแร้นี่ไม่มีสักเส้นครับ เขาเป็นคนสะอาดสะอ้านไม่ใช่ครับผม น่าจะไปกับโชว์ชุดนี้หมดแล้วนะขนจักรแร้ของเขาโอ้มีขึ้น มี ควงกระบองไฟด้วยฮะ นี่ที่สุดของการแยกประสาทครับ โอ้โห โอเคครับผมขอเสียงปรบมือดังๆครับ
กำลังกลับแล้วนะคะ ไปค่ะ ขึ้นเรือลงเรือลงเรือขึ้นเรืออึ๊ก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  bye bye ไปแล้วค่ะ ก็คือหน้าสุดเลยจ้ะแม่ อ่า บ่ายโมงห้านาทีตอนนี้
ไม่เล่นน้ำทะเลแต่มันนั่ง
<laughs> ไปค่ะ